คุชชั่น Beautilab คุชชั่นจากเครือแบรนด์ Dr.Pong จะเลิศแค่ไหนจะดีสมกับรีวิวที่ขึ้นหน้าฟีดหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้ใน #bbingreview ค่ะ สิ่งที่บิ๊กจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากปกคลิปไปแล้วนะ เป็นอะไรที่ทนกระแสใน TikTok Facebook Twitter ไม่ไหวนะคะ เพราะเหมือนเขาแบบมีการยิง ad รัวๆหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเพราะเขาเพิ่งออกใหม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เลยแบบเต็มหน้าฟีดไปเลย นั่นก็คือตัวนี้เลย Beautilab นะคะ Cover X Glassy Skin Cushion เป็นคุชชั่นจากเครือแบรนด์ Dr.Pong หรือจากแบรนด์ Beautilab นะคะ ที่ทุกคนแบบรู้จักที่เขาแตกแบรนด์ออกมาทำแบบเมคอัพนะคะ ก็คือได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าดีนะคะ ก็เลยไม่รอช้าสั่งน้องมารีวิวเลยนะคะ ก่อนจะไปรีวิวอ่ะขอพูดหน่อยเถอะว่า packaging อ่ะมันบางได้กว่านี้อ่ะอันนี้มันยังดูแบบเก่าอยู่ยังเป็นแบบคุชชั่นแบบเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาผลิตในประเทศเกาหลีเลยนะคะ ก็มั่นใจได้หรือเปล่าว่าจะแบบดีเลิศเนาะก็ต้องมาลองดูนะคะ สีที่บิ๊กซื้อมานะคะคือ 19 Light นะเป็นแบบสีกลางๆขาวเหลืองประมาณนี้นะคะบิ๊กซื้อมาในราคาเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้นะคะ แต่เป็นตลับที่มีคุชชั่นมาในตัวไม่ได้มี refill อะไรใด ๆนะคะพับคุชชั่นเขาก็เหมือนแบบพับคุชชั่นทั่วไปนะแต่แบบว่ามีมุมตรงนี้เพื่อจะได้เข้าตามซอกต่างๆได้ เปิดเข้ามาก็เป็นเนื้อคุชชั่นแบบนี้นะคะ ก่อนจะไปดูรีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel bbingbig ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าคุชชั่นจากเครือ Dr.Pong Beautilab จะเลิศแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย คำเคลมอะไรต่างๆ คือไม่รู้อะรู้แค่ว่าเขาบอกว่ามันเหมาะกับทุกสภาพผิวนะ คนผิวมันก็ใช้ได้ ผิวผสมก็ใช้ได้ ผิว matte ก็ใช้ได้นะคะ นั่นแหละ มาดูกันว่าคนแบบบิ๊กผิวผสมค่อนไปทางแห้งจะรอดหรือเปล่านะคะ ลงไปเลยครึ่งหน้า ฝั่งนี้ลงคุชชั่นบิ๊กกดคุชชั่นจากตลับไป 3 รอบได้ finish ประมาณนี้นะคะ ครั้งแรกที่มีการกดแล้วก็ลงไปที่ผิวมันจะเป็น coverage ที่แบบ light มากบางเบานะคะ แต่บิ๊กลงไป 3 รอบก็ได้การปกปิดประมาณ medium เกือบๆจะ full coverage นะ finish ที่รู้สึกคือแบบบางเบามากแต่ยังให้การปกปิดที่โอเค แล้วเบอร์ผิวหน้าค่อนข้างสวยนะคะ หน้าแก้มมันอย่างเงี้ยคือไม่เห็นรูขุมเลยแบบประทับใจนะคะโอ้ผิวสวยเนาะแล้วเบอร์ 19 Light อ่ะบิ๊กรู้สึกว่ามันทำให้หน้าบิ๊กดูนวลผ่องขึ้นนะคะ มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ neutral อมชมพูจนเกินไปจนแบบเหมือนเป็นคุชชั่นเกาหลีที่มันใช้กับคนไทยไม่ค่อยรอดอันเนี้ยรู้สึกว่าเขาทำสีให้มันเข้ากับคนไทยได้โอเคนะคะ เรื่องการคุมมันติดทนต่างๆ ก็เดี๋ยวไปทดสอบระหว่างวันกันนะคะ เดี๋ยวบิ๊กขอไปลงอีกข้างหนึ่งแล้วมาดู finish look กัน ด้านนี้คือ coverage ที่บิ๊กลงคุชชั่นไปแค่1 layer มันจะแบบบางเบามาก แล้วสิ่งที่บิ๊กชอบอย่างหนึ่งคือ มันแนบสนิทไปกับผิวเลยนะคะ มันไม่ได้มีการแบ่งว่า นี่เป็นชั้นผิวนี่เป็นเนื้อคุชชั่นนะคะมันแบบเหมือนมันกลืนวึบไปกับหน้าเลยเหมือนเราทาสกินแคร์นะคะประทับใจ นี่ลงไปแล้วทั่วหน้าให้ดูแบบใกล้ๆมันก็ยังจะเห็นรอยอะไรที่มันแบบชัดมากๆอยู่นะคะมันไม่ได้แบบเนียนกริบขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งบิ๊กก็ไม่ได้ลงให้มันตึบจนเกินไปบิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กลงให้มันสบายผิวแล้วก็เป็นอะไรที่บิ๊กชอบอ่ะบิ๊กไม่ชอบแบบงานผิวที่มันแบบตึบจนเกินไปอันนี้คือประทับใจบางเบาแนบสนิทผิวแล้วก็การปกปิดดีเบอร์รูมขนลดนะคะเดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish ดูกันอีกทีหนึ่งกลับมาแล้วทุกคน finish เป็นประมาณนี้นะคะก็คือมีลงแป้งบริเวณใต้ตา T-zone อะไรใดๆนะรู้สึกว่าผิว matte ไปเลยนะตอนนี้คือมัน matte ตั้งแต่ลงคุชชั่นและมาลงแป้งอีกมันก็ matte ไปอีกประมาณหนึ่งนะคะก็เป็นการลงแป้งเพื่อเซตทุกอย่างไม่ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมาบนหน้านะประมาณนี้ภาพรวมคือตอนนี้ประทับใจนะคะแต่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าตอนเย็นระหว่างวันจะเป็นยังไงบ้างนะคะจะรอดหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวบิ๊กมีการถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปทำงานแล้วบ๊ายบาย กลับมาแล้วทุกคนก็ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ อ่ะให้ดูหน้าแบบใกล้ๆเป็นไงบ้าง วันนี้เราใช้คุชชั่นจาก Beautilab นะคะเครือแบรนด์ Dr.Pong นะก่อนที่จะไปดูข้อสรุปกันนะคะสำหรับน้องตัวนี้นะบิ๊กไปสืบมาแล้วว่าคุชชั่นตัวนี้มันมีสรรพคุณอะไรบ้างมันแบบเด่นดังเรื่องไหนนะขออนุญาตอ่านโพยอันแรกเขาว่าเป็นเนื้อคุชชั่น semi matte ซึ่งก็ semi matte จริงนะส่วนตัวบิ๊กใช้อ่ะคือมัน matte เลยแหละมัน matte เลยแต่เป็น matte ที่ไม่ได้แห้งนะแล้วก็ยังเป็นงานผิวที่ยังสวยอยู่นะคะค่อนข้างโปร่งโล่งสบายนะไม่ได้แบบลงไปแล้วตึบเป็นเนื้อคุชชั่นเลยมันยังแบบเป็นกลืนๆกันระหว่างเนื้อคุชชั่นกับเนื้อผิวเราอะค่ะ2ปกปิดคุมมันการปกปิดรู้สึกว่ามันปกปิดประมาณ light to medium นะคะบิวได้แบบนิดนึงนะแบบจะไปสุดถึง full coverage ยังไม่ไหวเท่าไหร่นะน้องเขาเนื้อค่อนข้างบางการปกปิดไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ light to medium หน้านี้นะคะอยู่มาประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะคะก็ยังมีอาการที่ว่าโอเคอยู่ไม่ได้มันแบบมันเยอะมันจนเกินไปอะค่ะหน้าแก้ม T-zone อะไรก็ยังโอเคอยู่นะคะ finish ผิว glow มีมิติมิรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิว glow แบบนั้นอะหรือคำว่า glow ของเรามันไม่เท่ากันหรอมิรู้สึกว่าผิว glow มันควรจะแบบเล่นแสงฉ่ำๆอะไรใดแต่ตัวเนี้ยพอบิ๊กลงไปอะมัน matte ไปเลยอันสุดท้ายไม่เยิ้มมันคือไม่เยิ้มจริงๆทุกคนมันโอเคมากเลยติดทนโอเคนะคะอาการเป็นคราบอะคือน้อยมากจะมีแบบร่องจมูกตรงนี้มุมปากที่บิ๊กเคยเป็นนะคะแค่นี้เลยด้วยความที่มันบางเบาแล้วเนื้อมันไม่ได้หนักมากมันสบายผิวอะมันทำให้อาการเป็นคราบหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะคะแล้วมันก็ติดทนดีประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่มารีวิวให้ดูกับ Beautilab Cushion Dr.Pong นะรู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ทุกคนว่ามันดีทุกคนใช้กันก็เป็นอย่างนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ส่วนตัวใช้แล้วประทับใจนะคะ ด้วยราคาที่แบบมันไม่ได้แพงมากอ่ะ500 บาทมีทอนราคาวัน300 กว่าบาทนะคะก็คือถูกและดีและปังซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คือเขาอ่ะมีสีรู้สึกว่าสีเลนส์สีก็ค่อนข้างครอบคลุมกับคนไทยส่วนมากนะ ภาพรวมคือดีแนะนำให้ซื้อนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วมันดีจริงๆนะคะ ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าใครชอบที่มันแบบปกปิดมากๆ งานแบบตึบๆงานสร้างผิวใหม่ฉันมีรอยแบบเยอะมาก อยากให้มันปิดแบบ Full HD ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคะ ขอขีดเส้นใต้ 2-3 เส้นไว้ก่อนเลยนะ วันนี้วิก็ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน บ๊ายบาย